Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about Unit 3 at the supermarket in the topic of exercise review. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งวันนี้เริ่มเข้าสู่ในหมวดของ exercise review นะคะ So this week we're gonna have a test, Unit 3 post test. เพราะฉะนั้นถ้าเห็น exercise review แสดงว่าแน่นอนเราจะเข้าใกล้การสอบเก็บคะแนนหน่วยที่ 3 แล้ว เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเองให้พร้อมนะคะ And today we're gonna use just only student book and also notebook if you don't have student book. แล้ววันนี้เราจะใช้เพียงแค่ 2 อย่างค่ะ คือหนังสือเรียนแล้วก็สมุด เราจะใช้สมุดในกรณีที่นักเรียนไม่มีหนังสือเรียนนะคะ So if you're ready, let's start. ข้อตกลงก่อนเรียนค่ะ ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียดจากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Smile ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้เรื่อง at the supermarket และดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ วันนี้เป็นการทำแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียน Smile หน่วยการเรียนรู้ at the supermarket แล้วส่งงานวันนี้มีการบันทึกคะแนนนะคะ Lesson plan ค่ะ มาดูว่าเรียนอะไรไปแล้วบ้าง ที่ยังต้องกำหนด lesson plan เพราะว่าเวลาสอบนักเรียนจะได้จำว่าต้องไปอ่านอะไรบ้างนะคะ ข้อสอบจะออกตาม lesson plan เลยนะคะ Words and sentences คำศัพท์และประโยคเกี่ยวกับราคาเรียนไปแล้วนะคะ Prepositions of place คำบุพบทบอกตำแหน่ง next to ข้างๆ ถัดไป between อยู่ระหว่าง opposite ตรงกันข้ามเรียนแล้วนะคะ How much does it cost? ประโยคคำถามที่ใช้ในการถามราคา penny เนี่ยค่ะ แล้วก็ปอนด์ก็เรียนไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็น exercise review เป็นการทบทวนทุกอย่างที่เรียนไปเอามาใช้ในวันนี้ค่ะ Okay, students, open your student book on page number 39. Open your student book on page number 39 วันนี้เป็นคลิปแบบสั้นนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงมีงานแน่นอนนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 39 แล้วดูข้อ 8 ค่ะ ดูข้อ 7 ก่อน ข้อ 7 ก่อน Look at number 7 เราจะอ่านนะคะ แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันนะคะ คำสั่งคือ look, read and correct. Look, read and correct. มาดูนะคะ อันนี้เราจะฝึกกันก่อน เขาบอกว่าให้ดู ให้อ่าน แล้วก็แก้ประโยคให้ถูกต้อง แสดงว่าต้องมีประโยคที่ผิดแน่นอน ครูแพรจ่ายให้เรียนฟังก่อน 2 รอบนะคะ Hello, can I help you? Are you looking for apples and pears? The apples are between the carrots and the oranges.
The pear are next to the oranges. นักเรียนเห็นข้อที่ผิดบ้างไหมคะ เอาใหม่นะ Hello, can I help you? Are you looking for apples and pears? The apples are between the carrots and the oranges. The pears are next to the oranges. อย่างแรกที่นักเรียนต้องสังเกตคือผลไม้ทั้งหมดเติม s ผักและผลไม้ทั้งหมดเติม s แสดงว่ามี 2 อย่างขึ้นไปนะคะ คราวนี้มาดูซิว่ามีข้อไหนที่ถูกและข้อไหนที่ผิดนะคะ อันนี้เป็นแม่ค้าแน่นอนละเนาะ แล้วก็มาดูกันนะคะ ก็คือว่าเขาถามว่ามีอะไรให้เขาช่วยไหม Can I help you? Are you looking for apples and pear? คุณหาอะไรอยู่หาแอปเปิลกับลูกแพรใช่ไหม คราวนี้ก็ต้องบอกตำแหน่งละ The apples are between the carrots and the oranges. แอปเปิลอยู่ทำไมคะ between สองอย่างใช่ไหมแอปเปิลอยู่ระหว่างแครอทและส้มถูกไหมคะฮันแน่ถูกนะคะใช่ไหม The pears are next to the oranges. ส่วนลูกแพรนั้นอยู่ถัดจากส้ม ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วลูกแพรอยู่ถัดไปจากกล้วย เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ถูกต้องเวลาเราเขียนแก้ก็เขียนแก้เป็น The pears are next to the bananas อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเขียนแก้ลงไปในโจทย์เลยนะคะ อันนี้เป็นการฝึกเขียนนะคะ คราวนี้มาดูรูปแบบที่นักเรียนต้องทำจริงๆนะคะ We are still in the same page is 39. Look at number 8 เรายังอยู่ในหน้าที่ 39 แต่ดูไปที่ข้อ 8 ค่ะ งานของนักเรียนวันนี้นักเรียนต้องสมมุติว่าตัวเองเป็นแม่ค้าก่อน โดยจริงๆแล้วครูแพรมีรูปภาพมาให้นะคะ แต่นักเรียนสามารถวาดรูปภาพเองได้ หมายถึงว่านักเรียนจะลอกรูปภาพนี้ลงไปก็ได้ถ้านักเรียนไม่ถนัด หรือนักเรียนจะวาดรูปแต่ผลไม้นักเรียนก็กำหนดเองได้ แต่ต้องมีเพราะว่ามีคะแนนจากการวาดรูประบายสีด้วยนะคะ นักเรียนต้องแต่งเรื่องราว เราเริ่มโตขึ้นมานิดนึงละ เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนเรื่องราวแบบสั้นได้นะคะอ่ะเพราะแต่ว่าเรื่องราวจะต้องไม่เหมือนเดิมนะ จะต้องไม่เหมือนในนี้ นักเรียนจะต้องบอกว่านักเรียนมาหาผลไม้อะไร ผลไม้ชนิดนั้นอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ โดยให้มีคำว่า between หนึ่งอย่าง และมีคำว่า next to อีกหนึ่งอย่าง แสดงว่านักเรียนต้องหาผลไม้สองอย่าง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นครูแพรเขียนนะ นักเรียนเขียนตามแบบไปก่อนนะคะ Hello, can I help you? อันนี้มีอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็ต่อเขียนต่อว่า Are you looking for ครูแพรจะหา banana Are you looking for bananas and carrots? หาอะไรคะ หากล้วยแล้วก็หา carrots ใช่ไหม เราเริ่มที่ carrot ก่อน เราจะเอา next to หรือ between ก่อนก็ได้นะคะ The carrots are next to apples. เห็นไหมแครอทอยู่ถัดจากกล้วย ใช่ไหมคะ The bananas are between oranges and pears อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ได้ไปเลย 10 เต็ม ให้ใช้โครงสร้างจากข้อ 7 ข้อ 7 นะคะนักเรียนมาทำเป็นข้อมูลของตนเอง ไม่ได้หมายความให้ลอกเขามา แต่ให้เขียนเป็นเรื่องราวของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นผลไม้จะต้องไม่เหมือนกับข้อ 7 คืออนุญาตให้ใช้ผลไม้ในรูปเดียวกันได้ แต่การเรียงการเขียนประโยคจะต้องไม่เหมือนในข้อ 7 นะคะ เดี๋ยวครูแพรจะให้คะแนนด้วยนะคะ Do you understand? I think it's not difficult at all if you study hard and listen to teacher Prae. คิดว่าวันนี้ไม่ยากนะคะนักเรียนให้ใช้รูปแบบของข้อที่ 7 แล้วมาเขียนเป็นเรื่องราวของตนเองนั่นเอง อย่าลืมวาดรูประบายสีนะคะ เพราะว่ามีคะแนนให้ด้วยค่ะ วันนี้เป็นการฝึก writing ค่ะ Okay, I already told you that today is a short clip. วันนี้นะคะเป็นคลิประยะสั้นเป็นคลิปขนาดสั้น แต่ว่ามีงานต้องทำเป็น writing นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมส่งครูแพรภายในชั่วโมงนะคะ เพื่อบันทึกคะแนนนะคะ And I will see you next class. You can contact me follow this YouTube นะคะ Facebook แล้วก็ Line ค่ะ And don't forget to do my homework and send it to me as soon as possible. อย่าลืมส่งการบ้านเพื่อบันทึกคะแนนนะคะ ขอขอบคุณเว็บไซต์ Slides Carnival สำหรับธีม PowerPoint ในการจัดทำคลิปวิดีโอเพื่อการศึกษาค่ะ